สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับคุณผู้ชม อันดับหนึ่งเป็นของใคร จากที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันมาโดยตลอดนะครับ และวันนี้มาสู่การตัดสินแล้วนะครับคุณผู้ชม และจากการตัดสินอย่างเป็นทางการจากเพจงานประจำปีทั่วไทยกับสี่ศิลปิน ทั้งชายและหญิง ในรอบตัดสิน เรามาดูกันที่ศิลปินที่ชื่นชอบ ฝ่ายหญิงกันก่อนเลยนะครับ จากที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองคน นั่นก็คือแอนอรดี และกีตาร์นิภาพรนะครับ และจะมีคะแนนรวมจากเพจงานประจำปีทั่วไทย รวมแล้วทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยสิบเอ็ด คะแนนโหวตนะครับ อันดับหนึ่งแอนอรดีได้ไป สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนโหวตนะครับ อันดับที่สองกีตาร์นิภาพรได้ไป หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คะแนนโหวตนะครับ และอันดับหนึ่งก็ได้แก่ แอนอรดีนะครับ อันดับสองกีตาร์นิภาพรนะครับ และขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และได้มอบเกียรติบัตรให้กับศิลปินที่ชื่นชอบ ทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองในวันที่สามกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชม และต่อมาเรามาดูศิลปินฝ่ายชายสำหรับศิลปินฝ่ายชายมีอยู่สองคนก็คือน้องลีโออาทิตย์และไรอันกาดบัณฑิตนะครับและจากผลคะแนนรวมทั้งสิ้น แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนโหวตนะครับ โดยไรอันได้ไป ห้าพันแปดร้อยหกสิบ คะแนน และน้องลีโออาทิตย์ได้ไป สามพันสิบเจ็ด คะแนนนะครับ และเป็นที่แน่ชัดว่าไรอันได้อันดับหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ อันดับที่สองน้องลีโออาทิตย์นะครับ และทางเพจได้ทำเกียรติบัตรให้กับศิลปินที่ชื่นชอบอันดับหนึ่งและอันดับสองในวันที่สามกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยเช่นกันนะครับ และนี่ก็คือพลังความรักของ เอฟ ซี แฟนคลับที่รักและชื่นชอบได้เข้ามาร่วมสนุกกับทางเพจงานประจำปีทั่วไทยนะครับและช่วยกันโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ชื่นชอบและเป็นเพียงการร่วมสนุกกับทางเพจงานประจำปีทั่วไทยนะครับที่เปิดโอกาสให้ได้ร่วมสนุกกันเท่านั้น หรือถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับจะแจ้งให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านให้ได้ทราบได้ร่วมสนุกกันในครั้งต่อไปนะครับ เพราะที่ผ่านมาหลายท่านได้มอบความรักได้ร่วมกันโหวตให้กับศิลปินของตนเองและเชื่อว่า ศิลปินของท่าน จะได้อันดับที่เท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ศิลปินที่ท่านรักก็คืออันดับหนึ่งในใจตลอดไปนะครับ ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้จากทางเพจงานประจำปีทั่วไทยนะครับคือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ